ตอนนี้เข้ามาสู่ในเกมที่ 2 นะ กับการเจอกันของเมียนมาและประเทศไทยในศึกอารีนาในวันนี้ โอ้โห เป็นวันที่ทุกคนอยากเห็นมากๆนะก็จัดให้เลยนะสำหรับอารีนาตอนนี้ในเกมที่ 2 ครับประเทศไทยก็เปลี่ยน line up กันวุ่นวายไปหมดนะ เพราะว่าเกมนี้เมียนมา 300 ดาว ไม่แน่ใจว่าประเทศไทยจะไหวหรือเปล่า เพราะว่าตัวตึงตัวท็อประดับประเทศเมียนมาลงสู่สนามด้วยนะครับส่วนในฝั่งของประเทศไทยก็มีทีมงานอย่างด้านของสุปติปโนนะแล้วก็จะมีสมเกยนะโอ้โหลงสนามอ่ะนะตอนนี้รอดูกันนะว่าจะมันขนาดไหนในเกมนี้ต้องการเสมออย่างเดียวแล้วเมียนมาถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย let's go โอ้โหขอบคุณมากๆฮะขอบคุณของขวัญที่ส่งมาให้ครับขอบคุณมากๆครับ ยิ่งส่งของขวัญยิ่งมีกำลังใจเพราะฉะนั้นแล้วใส่สุดได้ไหมวันนี้ผมขอใส่สุดเลยนะประเทศไทยกับเมียนมาวันนี้เอาละครับตอนนี้ตัดเข้าสู่สนามอารีนาในการเจอกันของประเทศไทยและเมียนมามาแล้วเนี่ยเจอเล่าเบนส์ครับในฝั่งประเทศไทยจาก NE ครับมีดังชานเซจาก BDM เนี่ยซากุระเอ็กชานครับจากเนเวลครับพร้อมกับน้องชานเอ็กซากุระทีมงานจากทางด้านของเวล4คนหรือเปล่าเวล3ครับคนสุดท้ายเป็นสมเกย ในฝั่งของเมียนมาครับดาวิคิงจาก GTA ครับแบรนด์ไกจากคิวซูเปอร์โนวาครับจาก FHE ครับมีฟินมายาเน่ครับจาก FNN คนท้ายเป็นหน้าของคากายาครับมาได้กันเกมนี้เดือดแน่นอนใครที่ยังไม่ได้แท็กเพื่อนแท็กเดี๋ยวนี้เลยใครที่ยังไม่แชร์ฝากแชร์ด้วยเพราะเกมนี้มีความหมายต่อเมียนมามากๆเมียนมา one match เพื่อ one point นะครับเพื่อเสมอ1-1ให้ได้เมียนมาต้องการ 1-1 ประเทศไทยต้องการ2เกมเพื่อจะปิดเมียนมาศึกแห่งศักดิ์ศรีจริงๆแล้วมันแพ้ไม่ได้เนี่ยตอนนี้บอกเลยว่าใครจะแพ้ก็แพ้ไปแต่อย่าแพ้เมียนมาเด็กไทยบอก ส่วนเมียนมาบอกจะแพ้ใครก็ได้ห้ามแพ้ประเทศไทย <laughs> โอ้มันเดือดจริงนะคู่นี้นะโอ้ยอมเลยหน้าไลฟ์ตอนนี้เอ้าเนี่ยตอนนี้คอมเมนต์ได้ว่าจะเป็น 2-0 หรือ 1-0 เอ้ยหรือจะเป็น 1-1 เอ้า 1-1 โอ้ สู้ 2-0 1-1 and 2-0 คอมเมนต์มาใส่ธงประเทศกันมาด้วยจะได้รู้ว่ามาจากประเทศไหนโอ้โหอ่ะเมียนมาบอก one one เมียนมาบอก one one นะ one one fighting guy fighting guy เนี่ยเอาละครับตอนนี้ Ladies and gentlemen เนี่ยในฝั่งของเมียนมาครับเลือกแบนเป็นเรื่องแองเจล่าครับส่วนประเทศไทยก็แบนตัวอย่างแฟนนี่ครับในฝั่งของเมียนมาเลือกมาเป็นมอสโคปตัว meta ก่อนเลยครับนี่ครับตัวอย่างมอสโคปตีไวตีเร็วและตีแรงส่วนประเทศไทยดาบมาเป็นลาเซลอนแล้วต่างฝ่ายต่างปล่อยหลุดเลยครับไม่สนครับเดือดชนเดือดแน่นอนเพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแบนนะเพื่อที่จะปล่อยให้ตัวโกงเนี่ยหลุดหลายตัวนะตอนนี้ดอกกุหลาบสามารถส่งมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณมาก thank you for gift bro นะในเกมนี้ฝั่งของประเทศไทยก็เลือกมาเป็นยินครับเลือกมาจับตัวอย่างมอสโคปโดยเฉพาะครับและพร้อมกับตัวอย่างในฝั่งของเมียนมาอาร์ลอดครับพร้อมช้างเอ๋อครับ โอ้ช้างเอ๋อแรงนะในช่วงนี้ช้างเอ๋อรู้สึกว่าเห็นบ่อยมากนะในฝั่งของประเทศไทยที่ เล่นแต่หลายๆเกมเจอฉางเอ๋อมาในค่อนข้างที่เล่นลำบากด้วยนะฮะเมียนมาเอาฉางเอ๋อมาเป็นตัว poke แล้วก็ตัว burst damage ใน team fight และเคลียร์เลนได้ไวด้วยอาจจะกลัวในส่วนของการดันเลนไวของประเทศไทยหรือเปล่าแล้วประเทศไทยเปิดมาเป็นมาทิวกับตัวอย่างครอสครับ เมียนมาเมงกาลาบาครับเมียนมาครับเมงกาลาบาเมียนมาครับ โอ้น่าไรนี่ easy นะ easy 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 <laughs> บอกเลยว่าเป็นการแข่งขันที่ดุดันไม่เกรงใจใครนะในวันนี้เดี๋ยวสวัสดีทุกท่านเลยครับในเกมที่2ครับแม่อยู่กันตรงนี้ครบ3เกมพร้อมนะครับบวกพร้อมมันพร้อมสุดกันแน่นอนในวันนี้หัวใจกันเข้ามาได้ครับทักไทยเข้ามาครับแม่น่าไรบอกแม่คนไทยฮะ คนไทยมาตี้เดียวกัน3คนนะสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหน่าไรมีบอกว่าตอนนี้ราคาเป็นยังไงครับไม่มีนะ <laughs> ไปเคลียร์กันเองเดี๋ยวนักพากย์ไม่เกี่ยวเดี๋ยวใจเดียวได้หมดเฮ้ยไม่ใช่ แต่ตอนนี้ในเกมฝั่งของเมียนมาครับไมโดทอครับกับแกรนเจอร์ครับพร้อมกับตัวอย่างครอสด้วยครับในฝั่งประเทศไทยโอ้เลือกแกรนเจอร์มา jungle เลยครับพร้อม late ครับพร้อม late ชนกับประเทศไทยเลยครับในเกมนี้ครับ ส่วนในฝั่งของประเทศไทยก็อาจจะเป็นตัวต้นเกมแล้วก็เกมไวด้วยครับลูน็อกมาตัดตัวอย่างไมโดทอครับเอาลูน็อกมาครับเจาะเกาะครับตอนนี้ประเทศไทยกับตัวอย่างในฝั่งของเมียนมาเองก็เลือกครบแล้วเดือดแน่นอนตอนนี้ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ thank you for give อังเล่อังเล่อังเล่ here we go ขอบคุณมากๆนะครับอยู่กับผมตรงนี้นับ1ชั่วโมงเต็มๆนะครับกับการเจอกันของเมียนมาและไทยในเกมที่2เดี๋ยวไปลุยกันว่าประเทศไทยหรือเมียนมาหน้าไหลบอก one one นะเมียนมาแบบ one point one point เมียนมา one point ประเทศไทยบอก two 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 โอ้โหเดือดจริงนะหน้าไหลเอ้าธงไทยธงไทยนะโอ้คอมเมนต์ตอนนี้ภาษาเมียนมาเยอะมากแล้วก็ภาษาไทยนะในบ้านดำสนุกมากนะครับคนดูก็ปาไปจะ500แล้วเอาแชร์ไป อยู่กันถึง3เกมเลยนะวันนี้นะไม่ได้เล่นเกมต่อนะครับเพราะว่าเล่นไปแล้วนะครับ โอ้หน้าไลฟ์บอกดูเหมือนจะเหนื่อยนะหน้าไลฟ์ในเกมนี้นะไม่รู้ว่าใครเหนื่อยกันแน่นะเกมนี้นะอ้าวต้องมาดูกัน late game เท่านั้นนะเมียนมาบอก late game อ่ะเมียนมาบอก late game อ่ะขอ late game อ่ะเมียนมาบอก late game ได้เปล่าขอ late game อ่ะ แค่ late game อ่ะถ้ายื้อได้ก็ตึงอ่ะไทยเองก็ต้นเกมหนักเหมือนกันนะมีทั้งยูจิมีทั้งลานเซนลอสมีทั้งไอโนนะ โอ้โห มันได้คือต้องบอกว่ามันได้ละมันได้แบบมันได้หลายแบบมากในเกมนี้คือถ้า late มาก็อาจจะเข้าทางเมียนมานะแต่ถ้าเกิดว่า late ไม่ได้เนี่ยปัญหาเลยนะเพราะว่าต้องการของเยอะพอสมควรแล้วตอนนี้มาแล้วด้วยครับในเกมที่2ครับในการเจอกันของเมียนมาและประเทศไทยมาแล้ว let's go
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Bağlantı kesiliyor.
Minyonlar doldu.
มาครับตัดเข้าสู่สนาม Arena of the Day ในเกมที่ 2 ครับการเจอกันของเมียนมาและประเทศไทยเนี่ยครับในฝั่งของประเทศไทยก็มีลานเซนลอสครับเกมนี้อู้ลานเซนลอสไป offlane ครับในฝั่งของประเทศไทยครับส่วนในฝั่งของประเทศไทยในป่าเป็นหยินครับหยิน jungle ครับตรงกลางมีมาทิวครับพร้อมกับตัวอย่างบรูโน่ครับส่วนเลนบนครับเป็นตัวอย่างคลอดครับ เมียนมาก็มีมอสโกครับไมโนทอร์ครับด้านบนครับไมโนทอร์โลมิ่งครับพร้อมมา jungle อย่างแกรนเจอร์ครับในฝั่งของเมียนมาเลนกลางเป็นช้างเอ๋อส่วนด้านล่างเป็นตัวอย่างอาร์ลอดเนี่ย โอ้ตอนนี้ meta บอกเลยว่า meta ใหม่เนี่ยฮีโร่ใหม่ๆเล่นแปลกๆเนี่ยจะเยอะขึ้นนะโดยเฉพาะลาเซลอส offlane นี่ต้องดูกันหน่อยครับว่าจะมาในรูปแบบไหนครับ ตรงกลางมาเคลียร์ไว้ครับทันทีครับตัวอย่างบูน็อกครับโดดออกทันที ยังไม่สามารถที่จะเล่นได้ครับด้านล่างเดินกัน3คนครับดูครับไปกันแบบเต็มระบบครับในฝั่งของเมียนมาจัดการ object ในป่าครับลาเซลอสเหมือนจะรู้ว่ามีคนมา gank ครับโดนอาร์ลอดฟาดเข้าไปครับครึ่งหลอดครับเลนบนโดน stun ไปเหมือนกันมอสโคบคนเดียวครับยืนเลนลำบากครับกดทางด้านของบิลเลอร์ถอยยาวๆครับเกมนี้ในฝั่งของประเทศไทย จัดการ wave creep ครับแล้วก็ตัด object ในฝั่งของเมียนมาโอ้โหเลนล่างไปปั่นลานเซลอสเลยครับดูครับแล้วเล่นกับลานเซลอส first blood มาเป็นของแกนเจอร์ครับ ผู้เอา offlane ก่อนเลยครับรู้ว่าเล่นยากครับเอา offlane ก่อนเลยครับเกมนี้ครับเมียนมาครับแล้วประเทศไทย3คนเดินเข้าไปก็มาทิวจำมา1เกมเพื่อที่จะตีเสมอของเมียนมาและ1เกมของประเทศไทยเพื่อที่ชนะครับกระโดดเข้าไปเจอกลางอาณาเขตครับโอ้แล้วหายไปเลยครับดูครับมีสุกุนาครับกลางอาณาเขตครับเอาผู้เล่นของเมียนมาไปแล้วครับมาทิวคอย burst damage อย่างต่อเนื่อง3คนมาเกิดมาลอดลงควรอาหลอดเข้าไปฟาดแล้วโลจัดครับหยินเจ็บตัวแล้วโดนช้างเอ๋อช่วยลงไปช้างเอ๋อเก็บตัวยังหยินออกไปได้ครับมีลาเซลอสเข้าไปเติม damage ครับมาทิวจะลากเพื่อนออกมาลาเซลอสเก็บตัวอย่างอาหลอดแล้ว2ตัวโลจัดแล้ว double kill จากลาเซลอสเป็น triple kill ลาเซลอสเจเนอเรลเบน โอ้โหลาเซลอสฝืนเล่นได้ครับวัดกันที่ damage ต้นเกมเลยครับในเกมนี้ของประเทศไทยครับเลนบนโดนมอสโคดกดพอสมควรในฝั่งของประเทศไทย ครอสจะไป recall ครับแต่ว่ามอสไม่ให้กลับครับนี่ครับต้นเกมกับ late game เจอกันครับ
Düşman kaplumbağayı katletti.
2 นาทีปล่อยเต่าให้กับยินครับนี่ครับแล้ว
Altında gerideyiz.
recall กลับบ้านไปแล้วครับ โอ้2 นาทีที่แลกกันตั้งแต่ต้นเกมครับคือเกมนี้ผมมองว่ามันครับแล้วคือเมียนมามัน ไม่อยากแพ้ด้วยครับศึกแห่งศักดิ์ศรีแล้วครับเกมนี้ครับ จะไปลุ้นกันต่อในเกมที่3ก็ภาวนาให้กับเมียนมาครับแต่ถ้าจะให้จบตรงนี้กดเมียนมาไปเลยก็ต้องประเทศไทยชนะอย่างเดียวครับไมโนฟูลี่ครับโอ้แล้วสไลด์หลบได้เมียนมาเล่นในเลนบนโดนกดดันอย่างต่อเนื่องครับบาเทลโลมิงในฝั่งของประเทศไทยครับเดินกันไป3คนครับเมียนมาต้องการเลี้ยงมอสโกให้เลนให้ไวที่สุดครับ โอ้ดึงครอสมาครับต้องกดเรื่อง flicker ทันทีครับแม่แฟดหลบออกไปได้ครับ อาเซนลอสเคลียร์คีครับ
Bağlantı kesiliyor.
ยืนเลนกับอาร์ลอดค่อนข้างที่จะลำบากครับเกมนี้ครับ สถานการณ์ ต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่ครับในเกมนี้
Ulti hazır değil.
คือฉางเอ๋อเองก็ไปโดนหยินครับกลางอันเบสเกลหมายทรันครับเข้าไปครับ
Takım arkadaşın katledildi.
รอสวนครับแต่ไม่น่าจะสวนทันครับหยินไล่เก็บตัวเมดของเมียนมาออกไปครับ นี่ครับเชน X ครับราครับแล้วไปบนต่อมอสโคเพลินไปหน่อยครับแล้วโดนปิดด้านหลัง4-1 เสียมอสโคไปครับเมียนมาเดินเกมกันเป็นแผงครับประเทศไทยครับ
Takım arkadaşın katledildi.
ผู้ต้องการปิดเมียนมาเลยครับแบบนี้ครับไม่อยากให้เมียนมาเสมอครับดูจากการเดินเกมต้นเกมครับ นี่ครับต้นเกมก็ต้องยกให้ประเทศไทยครับเพราะ damage ต้นเกมหนักพอสมควรครับแต่ถ้า
Bağlantı kesiliyor.
late game มาเนี่ยอาจจะไม่ไหวกับเมียนมาครับ แล้วหยินครับไปพร้อมกับมาทิวและหล่อเซอร์ไพรส์อาร์ลอดฟาด Final Slash ครับโอ้แล้วเรียบร้อยครับเดสนาของเดสโซนาตาเดสโซนาตาเก็บไปหนึ่งครับเสียหายเหมือนกันประเทศไทยเลนบนโดนมอสโคปาพร้อมกับทวิสของลูน็อกครับไมโดฟูลี่รอใช้อยู่คอร์สเข้าไปเจอยิงกดใส่กับซูเปอร์โนวาแม่ damage รั่วอี damage ของลูน็อกนี่มันแรงพอสมควรเนี่ย คือลูน็อกเนี่ยเจาะเกาะหรือเป็นตัวที่สามารถละลายแทงได้ดีเลยครับเพราะนั้นแล้วไมโนทอร์เนี่ยจะแพ้ทางลูน็อกมากๆครับ
Bağlantı kesiliyor.
แกนเจอร์เคลียร์ เต่าเพื่อที่เอาความได้เปรียบก่อนครับตอนนี้ประเทศไทยเองก็ทำได้เพียงแค่ฟาร์มครับไม่มีตัวโซนเต่าครับ
Takımın kaplumbağayı katletti.
ก็ต้องยอมเต่าให้กับเมียนมาครับ โอ้แล้วตอนนี้เนี่ย576คนดูครับแชร์ไปครับ 1,000 คนต้องมาเลยครับ
Geri çekil.
1,000 คนต้องมาแล้วครับ เลนบน wave Lord แล้วก็ wave creep เนี่ยเดินชนยังถือว่ายังชนได้ดีอยู่ไม่เสีย
Ulti hazır değil.
tower ครับใน 5D ครับในฝั่งของประเทศไทยนักยิง แต่ว่าเมียนมาเองก็ต้องรักษา
Geri çekil.
tower เหมือนกันครับแล้วด้วยส่งมาโดนทอมากดเลนครับ
Bağlantı kesiliyor.
ทีมงานประเทศไทยรู้แล้วครับ ว่าเลนบนไม่ได้อยู่แค่คนเดียวครับมาทิวเข้าไปโซนได้ครับรอเล่นครับจะมี
Ulti hazır değil.
fight ในเลนบนแล้วเข้าไปเอาก่อนเลยครับอุ้ยแล้วดูครับหยินครับอันเวสเกล
Hazır değil.
เข้าไปเก็บตัวอย่างมอสโคครับจะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวต้องดูกันครับแล้วมาเทลแต่โซได้หยินไม่สามารถทำอะไรมอสโคบได้เป็นทางเออซิลคิวเก็บมาของหยินไปได้ไมโนฟูรี่ขยมไปแล้วด้วยครับทวิสออกทันทีซากุระโดนยิงเจ็บมาเดสโรตาของแกเจอร์มาทิวก็เลยก็วินปาดช้างเออไล่เก็บน้ำคิวจากช้างเออของเมียนมาวีคิง
2'de 2.
GTA โอ้โหดูครับช้างเออคือแกหนักจัดครับ5นาทีตรงนี้5-5ไมโนลุยแหลกครับด้านบนแบสซิ่งตัวเองไม่ไหวเหมือนกันตรงนี้เสียให้กับเมียนมาแล้วมาแล้ว โอ้โหเมียนมามาแล้วครับด้านบนเคลียร์ wave แล้วครับตอนนี้เมียนมาต้องการที่จะตีเสมอประเทศไทยให้ได้ครับ ตรงกลาง มีมอสโคฟที่เคลียร์ tower ครับกับดาวแกนเจอร์ครับเดินกัน4คนบ้างครับออกเป็นกรอกลุ่มครับ จัดการบูบัฟทันทีครับตอนนี้ธงไทยอยู่ไหนครับธงไทยครับธงไทยอยู่ไหนครับธงไทยครับนี่คือเกมที่2ครับเมียนมาต้องการเสมอครับ โอ้ไทยเชียร์ไทยธงไทยแล้วเจอครับยูจิกลางอาณาเขตเข้าไปจะเล่นกับแกนเจอร์ครับนี่ครับลาเบสกิลโดนแกนเจอร์สไลด์เข้าไป damage แกนเจอร์จะอาจจะเข้มกว่าครับแล้วลาเซลอสรับมาไม่ทันเสียให้กับแกนเจอร์แกนเจอร์เก็บหินออกไปสเปรียออฟเบชั่นไปโดนช้างอันเบสกิลใส่ลาเซลอสแล้วปิดฉากจากช้างเก็บลาเซลอสครับเดโซต้ายิงกดรับโซดี้ของแกนเจอร์โอ้โหอยู่ไม่ได้ ประเทศไทยอยู่ไม่ได้นะครับอยู่ยากจัดครับเพราะ damage มันท่วมเกินครับเลนบนส่งครอสทำ wave ครับโอ้ตอนนี้6นาทีเต่าเกิดครับน่าจะไม่ใช่เรื่องดีแล้วประเทศไทยครับเจอแบบนี้ครับผู้หลังจากที่เมียนมาต้องการเดินเกมสู้ประเทศไทยครับแล้วอตลอดครับทำให้การ gank ของเมียนมาหนักขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ โอ้ตอนนี้เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเมียนมามาแล้วครับ อยู่ยากเลยครับตอนนี้เลนกลางมีหยินครับ เคลียร์ creep ต่อแล้วโดนไมโนฟูลี่ของเมียนมาอาร์ลอนจะเข้าไปล้วงและเรียบร้อยเสียให้กับตัวอย่างอาร์ลอนก็มาเทลเมียนมา recall ใส่ประเทศไทยแล้วครับเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วบอสโคไปได้ยินและเรียบร้อยตรงนี้เสียไป2ครับประเทศไทย โอ้นี่ครับการที่จะต้องการเสมอประเทศไทยครับแล้วดูครับขึ้นไปเป็นแผงแล้วรอจบเกมไว้ด้วยครับไม่อยากเล่น late game ด้วยเหมือนกันนะเมียนมาครับและขึ้นไปพร้อม wave creep ครับมอสโคปเคลียร์ tower ด้วยบอลโดนกดหนักจัดกับรับโซดี้ของแกนเจอร์ใส่ไปเดโซนาต้ายิงหล่นหายไปเลยครับแกนเจอร์ของเมียนมา โอ้โหเดโซนาต้าครับอย่างคาไก่ย่าครับนี่ครับโอ้โหแล้วแกนเจอร์ skin ใหม่ด้วยครับ
Ulti hazır değil.
โอ้มือปราบสัมภเวสีครับดูครับมีมือออกมาจากนี่ครับด้านหลังของแกนเจอร์ครับดูครับ
Geri çekil.
skin ใหม่ที่โดดเด่นไม่เกรงใจใครเลยครับ11-5 ไปนาทีการเงิน 28,000 ต่อ 21,000 ครับเลนบน wave กำลังจะดันครับแล้วดูครับ creep เข้าไปชน3คนของประเทศไทยต้อง def backpack กันครับไม่มีตัว LE เลยครับ โอ้ wave ด้านล่างส่งลูน็อกเข้าไปครับต้องเคลียร์เลนให้ไวครับ แกนเจอร์เองก็เริ่มที่จะ late แล้วด้วยครับผู้ damage 1,300กายภาพด้านบนเสียมาทิวไว้กับมอสโกครับ โอ้เมียนมา ไม่สนใจเลยครับตอนนี้ครับได้เปรียบยังอย่างต่อเนื่องเลยครับการเงิน 30,000 ต่อ 20,000 เนี่ย ตัวอย่างซูเปอร์โนวาเนี่ยเปิดได้สวยหลายๆจังหวะเหมือนกันนะครับแล้วเติมไฟได้ดีด้วยครับไมโนทอร์เป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆใน team fight ครับไหนจะมีไมโนฟูรี่ด้วยครับของ มอสโกของไมโนทอร์ครับคือแล้วตามมาด้วย Spear Destruction ของมอสโคปทำให้ในการปาหอกของมอสโคปเนี่ยมันแม่นยำมากขึ้นครับเพราะว่าไมโนขย่มนี่มันติดซีซีแน่นอนครับ ส่วนประเทศไทยเองอาจจะต้องมี เนี่ยครับ step การหลบหน่อยครับถ้าไม่มีช้าล้างนี่เล่นยาก team fight ครับแล้วไมโนไปอีกแล้วครับจะเข้าไปเปิดแล้วไมโนฟูลี่ครับขยมและยินครับกลาง ultimate skill ครับเปิดอาณาเขตอารามสงสอดมานแล้วเข้าไปต่อยใส่คากายาคากายาแดดหลบมีลับโซดี้ลัวหายทันทีเป็นลูนอฟเก็บบอลครบส่วนทางด้านของแกเจอร์เก็บตัวอย่างที่ลงไป Double kill จากลูน็อกครับได้ไป2โซนหลอดต่อประเทศไทยเดี๋ยว fight ตรงนี้วัดใจเลยครับวัดใจเด็กไทยกับวัดใจเด็กเมียนมาจะเป็น 2-0 หรือ 2-1 fight นี้น่าสนใจครับมาทิวเสีย flick ไปครับส่วนไมโนไล่อยู่ครับในป่าลาเซลอสสไลด์แฟนทอมมา3-1ลาเซลอสหนียาวๆครับมีแกนเจอร์ไล่ครับอู้จะเอาลาเซลอสได้ครับแล้วดูครับ flicker หลบแล้วโยกแล้วโยกอีกครับลาเซลอสไม่ไหวเสียครับแกนเจอร์ราฟโซดี้แกนเจอร์ยิงกดเก็บตัวอย่างลาเซลอสออกไปเดสโซนาต้าเปิด vision ทันทีครับผลักดันเล่นของประเทศไทยให้ออกไปจากบริเวณหลอดครับ โอ้โหแล้วเคลียร์หลอดทันทีครับ10 นาทีแกนเจอร์ได้หลอดครับเด็กไทยกับเด็กเมียนมาในเกมที่2ครับมาดูว่าจะเสมอหรือจะ 2-0 เนี่ยเข้าไปฟาร์มบูบัฟไม่ทันครับสไลด์ออกมาได้ ต้องรอดูว่าจะรับหลอดได้ดีขนาดไหนครับนี่ครับมาเลยครับเลนกลางครับอายนะเลยครับโอ้ถ้ารับได้ก็สวนได้ครับแต่ต้องระวัง skill ของอาร์ลอดด้วยครับเพราะอาร์ลอดมี CC ค่อนข้างเยอะครับโดยเฉพาะ Final Slash ครับสามารถเอาฝั่งของประเทศไทยเนี่ยออกมาจาก barrier ได้ครับต้องมาดูว่า step ในการเปิดของอาร์ลอดจะดีขนาดไหนส่วนประเทศไทยเองอาจจะต้องใจเย็นๆและต้องระวังครับตัวสำคัญอย่างไมโนทอร์เข้าไปขยมด้วยครับมาทิวต้องพาเพื่อนออกมาและด้านบนแกนเจอร์เก็บลูน็อกตรงกลางครับเมียนมาโถมมาอาร์ลอดฟอดไปนักแลนแล้วกดเมสซี่ตัวเองครับของครอนครับประเทศไทยกับเมียนมาในเลนกลางครับมอสโคไล่ตียาวๆแล้วดูว่าปลอดเข้าบ้านจบได้ไหมเมียนมาจบไม่จบประเทศไทยต้องการให้ได้กันไหวหรือเปล่าแล้วเมียนมาจบเกมเป็นเมียนมาเสมอ1-1ครับ โอ้โหตึงจัด โอ้แล้วเมียนมามาแล้วครับ 1-1อุ้ยเกมต่อไป โอ้โหไม่อยากจะนึกภาพเลยว่าเกมต่อไปจะเกิดอะไรกันขึ้น โอ้โหเสมอ 1-1 ครับ โอ้ยยังไงเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่นะเดี๋ยวก็มาเจอกันในเกมที่3ครับสักครู่เดียว